อักษรสแตนเลส ติดตั้งแบบไร้หัวน็อต ทำอย่างไรไปดู บล็อกไปก่อนนะครับแล้วก็จับระดับน้ำของบล็อกให้ตรงนะเนี่ยนะ ครับ เราก็จะติดบล็อกกระดาษลงไปก่อนนะครับ นะ เพื่อให้มันได้ระดับตัวนี้ก็ตัดมาจากคอมพิวเตอร์นะ ลงลง ก็จะอัดซิลิโคนแบบนี้นี่ ปั๊บแค่นี้พอนะครับ เข้าไปบนตัวอักษรครับ แบบนี้ ก็จบงานสวยงามแบบไม่มีน็อต